โอ้โห อลิสัน เบรเกอร์ครับพ่อหมีของเราเก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกครบหนึ่งร้อยนัดนะครับยินดีด้วยนะครับอลิสัน เบรเกอร์ครับในทวารมือหนึ่งของลิเวอร์พูลกลายเป็นผู้รักษาประตูคนล่าสุดครับที่ทำสถิติเก็บคลีนชีทครบหนึ่งร้อยนัดในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แม้ผลงานของลิเวอร์พูลจะน่าผิดหวังไม่สามารถเอาชนะลีดส์ได้เป็นนัดที่สองติดต่อกัน หลังจบเกมผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในเกมโปรแกรมวันขึ้นปีใหม่เนาะแต่พ่อหมีอลิสัน เบรเกอร์ทำสถิติส่วนตัวได้สำเร็จนะครับ ในช่วงท้ายครับโดมินิก คาเวิร์ตเลวินกองหน้าตัวเก่งของลีดส์เนี่ยจะส่งบอลผ่านมืออลิซอนได้แต่ถูกจับล้ำหน้าทำให้มือกาวอย่างพ่อหมีเองเก็บคลีนชีทได้สำเร็จนะครับ ในรางวัลทีมชาติบราซิลอย่างพ่อหมีครับก้าวสู่ทำเนียบผู้รักษาประตูที่ทำคลีนชีทแตะหลักร้อยร่วมกับมือกาวระดับตำนานอย่าง สิบเจ็ด คนอีก สิบเจ็ด คนในรายประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอลิสัน เบรเกอร์กลายเป็นผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลคนที่สองในยุคพรีเมียร์ลีกที่ทำสถิตินี้ได้ต่อจากทางด้านของเปเป้เรน่าที่ทำไว้หนึ่งร้อยสามสิบหกคลีนชีทจากการลงสนามสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนัดขณะที่สถิติของอลิสัน เบรเกอร์ทำจากการเฝ้าเสาไปเพียงสองร้อยสี่สิบสามนัดเท่านั้นนะครับ สำหรับพ่อหมีอลิสัน เบรเกอร์นะครับย้ายจากโรม่ามาอยู่ลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบแปด ค่าตัว หกสิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ซึ่งเคยเป็นสถิติโลกอยู่ช่วงสั้นๆก่อนถูกเกป้าอาริซาบราก้าทำลายสถิติลงตลอดเวลาในถิ่นแอนฟิลด์ครับพ่อหมีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ได้รับการยกย่องนะว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกนะครับสำหรับอลิสัน เบรเกอร์นะครับก็ถือว่ายินดีด้วยนะฮะตอนนี้ก็ทำคลีนชีทเก็บคลีนชีทครบหนึ่งร้อยเกมนะครับบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าจดจำของพ่อหมีอีกหนึ่งสถิตินะครับ รอดูผลงานในระยะยาวนะขอแค่ ไม่เจออาการบาดเจ็บบ่อยๆร่างกายพร้อมอยู่เสมอนะครับได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะ ถ้าเจ็บครั้งหนึ่งนะพ่อหมีเจ็บนานนะครับ นะก็ไม่อยากให้เจ็บบ่อยนะครับถ้าไม่ได้เจ็บบ่อยเนี่ยเขาก็จะสร้างสถิติน่าตื่นเต้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูสถานการณ์ของ ราฮิม สเตอร์ลิงกันหน่อยครับมีข่าวว่าเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับเล็งทาบทามสเตอร์ลิงเอามาร่วมทีมนะครับ นักข่าวอย่างฟลอเรน เพเทนแบกนักข่าวคนเยอรมันบอกว่าฟูแล่มครับสนใจดึงตัวราฮิม สเตอร์ลิงตัวรุกส่วนเกินของเชลซีแข้งอพอลโลวัยสามสิบเอ็ดปีอย่างสเตอร์ลิงกลายเป็นส่วนเกินของเชลซีมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วโดยถูกปล่อยให้อาร์เซนอลเนี่ย ยืมตัวใช้งานแต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถฟื้นฟูเส้นทางอาชีพกับอาร์เซนอลได้และถูกส่งตัวกลับมา ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเวสต์แฮมที่กำลังมองหาตัวรุกคนใหม่สนใจสเตอร์ลิงเหมือนกันครับแต่ล่าสุดครับทางเวสต์แฮมเปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นทางด้านของกาสเตยานอสครับของลาซิโอกับทางด้านปาโบหัวหอกของกิลวิเซนเต้ทางด้านของแพรตเทนแบกครับบอกว่าเจ้าสัวน้อยฟูแล่มกลายเป็นทีมเต็งล่าสุดที่จะได้ตัวราฮิม สเตอร์ลิงเอามาร่วมทีมหลังจากที่เวสต์แฮมถอนตัวไปเรียบร้อยนะครับ อย่างไรก็ตามครับฟูแล่มอาจจะต้องมีการเจรจาอย่างหนักในเรื่องของค่าเหนื่อยที่เซอร์ลิงรับกับเชลซีสูงถึง สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่พวกเขาสามารถเสนอโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับราฮิมเซอร์ลิงได้นะครับ ในข้อเสียมันก็จะมีข้อดีอยู่นะก็รอติดตามครับตอนนี้เล็งทาบทามราฮิมเซอร์ลิงครับสำหรับทางด้านของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเอาไปโลดแล่นริมเส้นหน่อย